ฉันมากินก๋วยเตี๋ยวน็อตร้อยชาม แถวพัทยานะจ๊ะหิวข้าว
ราคาตัวนี้ไม่ได้รวมอีก
เป็น
ก็คือคุณต้องทำตัวครับผมตัวตอม่อรองรับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวมุสลิมค่ะ มีเนื้อย่างด้วย เนื้อย่างนี้น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ
ใช่ใช่
เครื่องเน้นๆ
ตัวตอม่อ
แจ้งไว้เลยผักก็มีนะคะ
อันนี้ อันนี้แล้วแต่ช่างนะครับผมแล้วแต่ว่าคร่าวๆประมาณถ้าเป็นตอม่อปกติก็อยู่ดู
อันนี้ก็เต็มถ้วยบังแล้วค่ะ ประจำ
แข็งแรง
หาที่กินไม่ได้ก็ประจำค่ะบางทีมันเบื่อกับข้าวเนาะสดซุปร้อนๆบ้านเรา
ดินถ้าดินของคุณแบบมันไม่ได้ยุบไม่อะไร ก็ตอม่อก็พอ
อย่างว่า
แต่ว่าถ้าดินของคุณมีสิทธิ์ยุบมีสิทธิ์ที่แบบว่าเป็น เหมือนกับว่ายุบหรือแบบ ไม่แน่นอะไรประมาณเนี้ยก็อาจจะต้องงมเข็มนะครับ ตัวนี้มันก็คือต้องทำรอ
เจ๊สั่งเนื้อย่างด้วย
เพราะว่า ใช่ใช่บางคนก็คือเทเป็นแค่พื้นปูนแผ่นปูนหนาสัก 20เซนก็ได้ก็วางบนนั้นก็ได้แต่ว่าเพราะว่าตัวโครงเนี่ยมันตัวโครงบ้านอ่ะไม่ได้หนัก
ร้านนี้สะอาดนะคะ ที่ ต้อนรับลูกค้านี่ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ที่นั่งเต็มเลย
นะครับ ครับผม ต้องดูแลแล้วแต่รูปแบบแต่ว่าตัวงานรากฐานคุณต้องทำเตรียมรอไว้
อร่อย
ถ้าเป็นเข็มก็ น่าจะอยู่ประมาณ 5,000ต่อต้นนะ
ลิ้นบอก เดี๋ยวเนื้อย่างกำลังมา
ต้องดูนี่ ถ้าเป็น3คูณ6ใช้6ต้นครับตอหม้อแต่ถ้าเป็นตอหม้อก็อยู่ประมาณไม่น่าเกิน
ตับเน้นๆเนื้อนะคะ
ต้นละ 2,000
มีเนื้อมีเป็ด
ใช่ใช่ครับ ครับผม ครับก็12,000ครับ ครับประมาณ
ข้าวเที่ยง
ครับอันนี้แล้วแต่ช่างด้วยนะครับผม
ข้าวกะเพรา
แต่คร่าวๆประมาณใช่คร่าวๆตัวรากฐานต้องเตรียมรอไว้
มีทุกอย่างที่อยากกินค่ะ
อยู่สัตหีบเขาชีจันทร์ครับ
อยู่โซนพัทยาแล้วมีทุกอย่างที่อยากกิน
ใช่ครับ ครับผมสวัสดีครับครับสวัสดี
สดมาก งานยุ่งค่ะ คุยแต่ โทรศัพท์เจ๊จนจะกินหมดแล้ว เราไปตามเนื้อกันนะคะ เนื้อย่าง เสร็จแล้วค่ะ นี่จุกๆ
จุกๆเลยเหรอ
ใช่
จุกกว่านี้มีที่เดียว
น้ำจิ้มเขาเด็ดค่ะ นี่เจ้าของ ก็ มาเขตพัทยาต้องมาที่นี่ค่ะน็อตร้อยชาม อยากกินเนื้อนะคะ สดๆ เด้งๆ รู้แล้วว่าจะได้กินเร็ว <laughs>